โอเคทุกคนนะก็ทุกคนด้วยนะทุกคนคลิปนี้อยู่ผมPaulJ Channel เดิมนี้มาอยู่ เดอะรีสอร์ทใช่แล้วเดอะรีสอร์ทสวนผึ้งธรรมดา ตอนนี้สมัยผมมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะทุกคน แล้วทุกคนโอ้ยดูดิ มีหนังให้ดูด้วย เอาไปไหนเนี่ย เสียงเพลงน่าไพเราะมาก เฮ้ยทุกคนอันนี้หนังที่ผมเคยดูนี่นะเรื่องไอ้นาวัลใช่ป่ะหรือว่าเรือรบนั่นแหละผมจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้ว <laughs> ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวนะโอ้นี่ เฮ้ยนั่นมันโฟมนี่ เดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวก่อนนึงนะ นั่งชิงช้าแล้วก็ ไอ้นี่ด้วยประมาณนี้ก็ ชักช้ามาก ผมไม่เข้าในห้องในโฟมหรอกมันร้อนจริงๆมันร้อนเข้ารีสอร์ทวอเตอร์พาร์คก่อน มันเย็นมากกว่า เดี๋ยวนะ อนุสาวรีย์โมอายเนี่ยนะ เจอบ่อยแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ ขอเสียงหน่อยเร็ว เฮ้อเฮ้อเป๊ะเป๊ะเชอะเชอะ
พูดถึงถ้าถ้ำเนี้ยถ้าโรงแรมถ้าโรงรีสอร์ทเนี้ยร้างกันเมื่อไหร่ ถ้าทางเดินเนี้ยจะมีผีชัวร์ <laughs> ใช่
เป็นทางเดินที่เข้าอุโมงค์
มันคือทางเดินที่เข้าสู่อุโมงค์ไปสู่ทะเลเทียม ทำไมมัน
และก็มี
นี่ทะเลเทียม มีสึนามิด้วยมีหรือว่ามินาสึ แต่ก่อนอื่นนะถ้าเอาโทรศัพท์มาเนี่ยผมจะเข้าสิ่งที่โดดเด่นมากที่สุดคือ ถ้ำผีสิง เดี๋ยวตามไปตรงนั้นกัน ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่ได้หรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่มีกระดูกด้วยทุกคนโหมืดมากอ่ะ เปิดแสงไฟก่อน ออโต้ใช่ไหมเรียบร้อย ไม่ใส่ไม่นี่ดีกว่า โว้ เออ เปิดไฟครับ ไปตรงนี้ใช่ไหม ไปตรงนี้ใช่ไหม แค่นี้ก็หลอกผมไม่ได้แล้ว เนาะ ชินแล้วผม เปิดมาก็ เปิดไหนบอกว่าไม่ชินไง ฮะ ดูดิ ใครที่กลัวสามารถข้ามไปได้ทุกคน ผมไม่ขยับเลย อันแน่อันแน่ โอเค ไปทางนี้ใช่ไหมไม่ใช่ทางนี้ ระวังชน watch out โอเค ไม่ชนอยู่แล้วจ้า อุ้ย อ๋อไฟมันก็ ปกติของปลอม เหมือนคนเดินตามข้างหลังเลยอะ โอ้ สวัสดีครับฟู โอ้ อ๋อ ของมันปิดแล้วมั้ง นี่แหละ สวัสดี นี่เล่นนี่คือคนเดียวแล้วเนี่ย ไม่หยองอ่ะเฮ้ย ดูไปก็ไม่หยองเพราะฉันดูหลอนในไอรี่เยอะแล้ว ใช่ไหม เนาะ มีทางลงด้วยว้าว อุ้ย อันนี้มีทางออกอยู่ พอดี เหมือนตรงนี้มันไม่ ไอ้นี่ใช่ไหม เฮ้ย โน อุตส่าห์จะมาดู อุ้ย ไม่ยอมครับไม่ยอม ไปตรงนี้ แบ แบโอ้ยเฟรดดี้ครูเกอร์ big fan โอ้ เฮ้ยกระสือ อ้าวมันดูเหมือนจะปิดนะคะทุกคน มันไม่มีอะไรมากมันก็แค่ของ มันไม่เหมือนจะล้างไปแล้วฮะ แต่ผมมาสำรวจให้ทุกคนดูนะอาจจะดูจากช่องอื่นอย่างช่องบีมแล้วล่ะ เฮ้ยไม่กลัวเลยทั้งนั้นไม่หยองเรือไกลนั้นก็จะเป็นย่าแล้วก็แม่พาแล้วก็น้องผมนะทุกคนแต่เราเล่นทะเลสุดสมานสมันเยยแต่ผมมาไปเข้าบ้านผีสิงนั่นแหละ ผมไม่รู้ว่ามันล้างไปหรือยังไม่มีบริการทุกคน โอเคเดี๋ยวผมไปเล่นน้ำก่อนนะทุกคนน่าจะมีคนถ่ายนะ